รู้ไหมสมุนไพรใกล้ตัวช่วยบรรเทาอาการหวัดแทนการใช้ยาได้
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะว่าฟ้าทะลายโจรสามารถใช้ป้องกันโควิดได้จริงไหมคะ
เอาจริงๆ ข้อมูลของฟ้าทะลายโจรในการป้องกันโควิดอะค่ะยังมีข้อมูลที่ไม่แน่ชัด แต่ว่าในผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรง สามารถใช้เพื่อบรรเทาอาการหวัดแล้วก็ลดไข้ได้นะคะ
แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงมีแค่2อย่างก็คือ1ใบฟ้าทะลายโจรแล้วก็2น้ำร้อน ส่วนวิธีทำไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากนำใบฟ้าทะลายโจรมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำใบที่ล้างน้ำสะอาดแล้วใส่ในน้ำร้อน ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที รับประทานครั้งละ 1 แก้ว วันละ 3 ครั้ง ติดต่อกันไม่เกิน 3 วันนะคะ
แล้วมีข้อควรระวังอะไรบ้างคะ
มีข้อควรระวังในคนที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดแล้วก็ยาลดความดันค่ะ
แล้วสามารถใช้ได้กับทุกคนไหมคะ
มีข้อห้ามใช้ในคนท้อง หญิงให้นมบุตร แล้วก็คนที่เจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ
ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการบรรเทาอาการหวัดโดยไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ ทุกคนสามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะคะ